แคปซูลเป็นยาไหมนะคะเพราะหลายคนนะคะอธิบายลูกค้าไม่ชัดเจนนะคะสมุนไพรของครูเนาะก็จะมีอยู่2แบบนะคะก็คือฤทธิ์เย็นอันนี้ก็รู้กันหมดแล้วล่ะแต่อันนี้จะอธิบายให้ลูกค้าที่ทักอันนี้ฤทธิ์เย็นอันนี้ฤทธิ์ร้อนของเราไม่ใช่สารสกัดไม่มีคำว่าสารสกัดนะคะอันนี้เป็นสมุนไพร 100% ทั้งเม็ด ทั้งเม็ดเป็นสมุนไพร 100% ชาชงเป็นสมุนไพร 100% ไม่มีคาเฟอีนและไม่มีสารอะไรที่เป็นเกี่ยวกับชาค่ะเขาเรียกอะไรแนนอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะไม่มี ทำให้หลับสบายขับถ่ายง่ายแต่หลายคนที่กินแล้วบอกยังไม่ได้ผลอย่าพูดว่าไม่ได้ผล ถ้าตราบใดที่คุณยังกินไม่ถึง3หรือ4เดือน ผลลัพธ์มันจะมา1ถึง4เดือนเท่านั้นนะคะเพราะว่าคนเราอะค่ะมีธาตุที่ไม่เท่ากันบางคนกินเดือนเดียวเห็นผลเลยบางคนกิน5วันเห็นผลเลยบางคนกิน4เดือนเห็นผลเลยแต่บางคนกินตั้ง6เดือนถึงเห็นผล เพราะบางคนธาตุหนักธาตุเบาบางคนเกิดมากรรมพันธุ์เป็นคนที่ดื้อยาบางคนนะคะกินยานอนหลับมาทั้งชีวิตบางคนกินยาลดความอ้วนมาไม่รู้กี่แบรนด์มันทำให้ธาตุในร่างกายของคุณไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นค่ะอย่าเพิ่งบอกว่าสินค้าไม่ได้ผลถ้าคุณยังกินไม่ครบโดสที่เรากำหนด บางคนกิน5วันเห็นผลเลยก็มีหมายความว่าอะไรจากนอนไม่หลับ5วันหลับสนิทปึ๊ดเลยก็มีบางคนปวดท้องประจำเดือนกินไปครั้งเดียวเดือนเดียวไม่ปวดท้องประจำเดือนเลยบางคนปวดหัวไมเกรนมา 20-30 ปีวันนี้ไม่เคยปวดไมเกรนอีกเลยต่างๆเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนแต่มันถูกปรับให้ธาตุในร่างกายคุณสมดุลเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ใช่ยารักษาแต่ถ้าจะกินสินค้าของเรานะคะต้องเรียนรู้ว่าเราคือสมุนไพรแท้ๆ 100% บางคนกลัวตกค้างถ้าคุณกินสมุนไพรเชิงเดี่ยว จำนวนเยอะๆอย่างเช่น ฉันกินคำฝอยอย่างเดียว กินคำฝอยคำฝอยคำฝอย เพราะคำฝอยปรับเลือดน้ำเหลือง คำฝอยทำให้นอนหลับดีคำฝอยทำให้ประจำเดือนมาดีกินคำฝอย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  มันทำให้มันไปหนักอย่างเดียวแน่นอนไตทำงานหนัก แต่ถ้าเราอะค่ะมีมะตูมที่ไปสามารถดับคำฝอยได้มะตูมที่สามารถทำให้คำฝอยอะค่ะออกฤทธิ์ balance นะคะไม่ไปตกค้างตรงไหนออกฤทธิ์ตรงนี้ส่วนที่เหลือมาบำรุงตรงนี้เพราะมันมีสารบางตัวที่ทำคู่กันไปกับมะตูมได้ อย่างเงี้ยค่ะเราเรียกว่าสมุนไพรตำรับไม่ใช่เชิงเดี่ยวนะคะเมื่อไรสมุนไพร2ตัวขึ้นไปเรียกว่าสมุนไพรตำรับ มันจะมาทำงานไม่ให้ไปตกค้างตรงใดตรงหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคนโบราณจะกลัวกับการที่กินสมุนไพรแล้วทำให้ไตทำให้ไปตกที่ไตทำให้นู่นนี่นั่น แต่ครูอยากชี้แจงให้คุณทราบให้คุณฟังให้ชัดเจนนะคะเราไม่ใช่ยาเราทำมามีอย่างละ9ตัวเพื่อให้ทุกอย่างมัน balance แล้วมันทำงานได้สมดุลเท่านั้นคำว่าตำรับหมายความว่าอะไรสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชี้เป้าสมุนไพรต้านพิษ4ตัวนี้ค่ะอย่างที่บอกค่ะควรมีในสมุนไพรตำรับนะคะควรมีเพราะมันจะไปปรับไม่ให้ตัวใดสูงเกินไปต่ำเกินไปแรงเกินไปร้อนเกินไปและเย็นเกินไป นะคะเพราะฉะนั้นนะคะกินสมุนไพรไม่ต้องกลัวแต่ศึกษาสักนิดนึงก็ดีถามผู้รู้ก็คือผู้ขายที่เขาได้ศึกษามาก่อนหน้าเราแล้วนะคะตัวนี้เป็นสมุนไพรไม่ใช่ยาบางคนกลัวตอนนี้ฝรั่งเนาะหันมากินตัวนี้ค่ะกันแบบจำนวนมหาศาลมากเพราะว่าเขาเพิ่งมารู้ว่าเนี่ยคือสมุนไพรแท้ๆไม่ใช่ยาไม่ใช่สารสกัดนะคะมีคนถามว่ารักษาโรคอะไรได้บ้างเราไม่เคยรักษาโรคอะไรให้ใครนะคะเรารักษาไม่ได้สักโรคแต่เราสามารถดูแลคุณได้ทั้งระบบแค่นั้นเองเรารักษาโรคไมเกรนไหมไม่รักษาความดันไม่รักษาเบาหวานไม่รักษาอะไรต่างๆนานาไม่เราไม่รักษาใครแต่เราจะมาดูแลสมดุลคุณตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะบางคนเป็นตะคริวบางคนเป็นอะไรนะ ขาชามือเท้าชาบางคนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเราไม่รักษาแต่เราไปปรับสมดุลให้อะไรเกินอะไรเสื่อมอะไรถอยอะไรน้อยอะไรมากอะไรเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปปรับให้มันเป็นสมดุลเพราะมันสมดุลทุกอย่างในร่างกายสมดุลมันจะไม่เกิดภาวะที่คุณเป็นอยู่นะคะไม่รักษาฟังปากชนิตาชาของครูไม่เคยรักษาใคร แต่เมื่อไหร่ที่สมดุลในร่างกายคุณดี หัวจรดเท้าของคุณจะดีและสวยและขาวและวิ้งดูครูเป็นตัวอย่างหลายคนไม่เชื่อว่าครูไม่ศัลยกรรมครูไม่อยากออกมายืนยันนั่งยันนอนยันหรือไปยันตรงไหน เอาเป็นว่าเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะครูสวยด้วยสมุนไพรครูสวยด้วยสินค้าของครู นี่คือสวยแล้วเหรอสวยกว่าตอนเป็นป้า5บทนะคะสวยกว่าตอนเป็นยาย5บทที่สอนอยู่เพราะทุกอย่างเซลล์ทุกอย่างมันดีขึ้นเซลล์มันเด้งขึ้นเด็กขึ้นทุกอย่างเส้นผมดีขึ้นทุกอย่างผิวพรรณในร่างกายดีขึ้น นะคะการพูดการอะไร7ปีไม่หาหมอไม่รู้การันตีได้ไหม7ปีไม่หาหมอ7ปีไม่กินยาเคมี ไม่รู้ว่าการันตีได้ไหม ก็พูดได้แค่นี้ นะคะว่าไม่ได้รักษา แต่สมดุลในร่างกายครูดีถูกปรับน้ำหนักครูไม่เคยขึ้นเคยลงนะเต็มที่ขึ้น2โลเต็มที่ลง2โลอยู่แบบนี้ทั้งที่กินกาแฟวันละ 2-3 แก้วทั้งที่กินหมูกระทะวันละ4ชุดทีละ4ชุด5ชุด6ชุด แต่สมดุลเราดีนะคะแค่นี้แหละที่ครูจะบอกนะคะเพราะฉะนั้นกินสมุนไพรไม่ต้องกลัวนะคะสมุนไพรครูที่ทำมาตอบปัญหาคนที่อยากมีภาวะสมดุลในร่างกายดีไม่ต้องเฮ้ยรออีก3เดือนเป็นมะเร็งรออีก3เดือนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอีก3เดือนเป็นนู่นเป็นนี่อีก5เดือนเป็นนั่นอีก2ปีเดินไม่ได้อีก2ปีเป็นตะคริวอีก2ปีเป็นนู่นนี่ไม่ต้องไปรอค่ะกินตอนนี้ให้แข็งแรงตอนนี้ไปเลยนะคะ